สวัสดีค่ะหนุ่มๆนะคะ วันนี้นะคะสิรินะคะ ก็มาแนะนำนะคะ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับคุณผู้ชาย นี่ตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะสำหรับผู้ชายตัวนี้นะคะช่วยให้นะคะให้คุณผู้ชายเนี่ยเพิ่มความมั่นใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขนาดนะคะ หรือความแข็งอดทนนะคะ นี่ตัวนี้นะคะ รับรองว่าเมียที่บ้านไม่มีบ่นนะคะ ออกไปหากินนอกบ้านนะคะ ก็มั่นใจนะพกใส่กระเป๋าไปได้เลยนะ อยากจะมีอะไรนะคะ1เม็ดก่อนมีกิจกรรมนะคะ 15-30 นาทีเท่านั้น รับรองฟินทั่วราชอาณาจักรนะนี่พูดในนามของผู้หญิงนะคะ จะบอกให้ว่าผู้ชายที่ทานชูเนี่ยค่อนข้างบอกได้เลยว่าเป็นผู้ชายที่ perfect ระดับหนึ่งเลย เพราะอะไร ไม่ว่าจะเรื่องของขนาดเนี่ยมันใหญ่ขึ้นนะคะ มันแข็งขึ้นนะคะ เพราะแป้งมั่นใจว่าผู้ชายหลายคนเนี่ยต่อให้มีกิจกรรม100 ครั้งพันครั้ง ความแข็งนะคะ ไม่มีทางเท่ากันสักครั้งหนึ่ง แต่เจ้าตัวเนี้ยมันช่วยคุณแข็งสุด แข็งสุดแล้วถ้าคุณเสร็จไวก็ลดปัญหาการเสร็จไวดีไหมล่ะ ถ้าแค่เม็ดเดียวเนี่ยมันช่วยคุณได้ขนาดนี้ และเมื่อถ้าคุณทานอย่างต่อเนื่องนะ1 เดือนเนี่ยเพิ่มขนาดนะคะอัพ2-4 นิ้ว เลิศปะแค่กล่องเนี่ยมันเลิศนะ จะบอกให้ได้เลยนะคะว่า ใช้กล่องนี้คุณสามารถนะคะเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ เพิ่มความมั่นใจ เพิ่มความแมนของตัวคุณได้เยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ชายที่ยังขาดความมั่นใจหรือมีปัญหาใดๆก็แล้วแต่เนี่ยนี่เลยจัดไปนะคะ1กล่อง1กล่องเนี่ยเมียเนี่ยต้องร้องขอชีวิตนี่พูดเลยนะ มีบริการส่งฟรีนะคะ ส่งฟรีแล้วมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยอยากสั่งนะคะ สนใจสั่งซื้อได้เลยนะคะ ที่ลิงก์ด้านบนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้เมียรัก อยากให้กิ๊กนอกบ้านสนใจ คุณต้องมีชูนะบอกเลย
ชูผลิตภัณฑ์เสริมอาหารท่านชาย มีส่วนผสมจากซิงค์อะมิโนคิเลตช่วยเผาผลาญไขมันเก่าเพิ่มฮอร์โมนเพศชาย ไพโรริโดนไฮโดรคลอไรด์วิตามิน B6 ช่วยปรับสมดุลแร่ธาตุบำรุงประสาท และสารสกัดจากเมล็ดลูกซัด สกัดจากธรรมชาติ 100% ปลอดภัยทำให้ร่างกายได้ประสิทธิภาพเพศชายอย่างเต็มที่